Elden Ring NightReign นั้นถือว่าเป็นมิติใหม่ของเกมจาก From Software ครับ มันมาพร้อมกับโจทย์ที่ต้องการสร้าง soul เกมให้ออกมาในระบบการเล่นแบบ Roguelite Multiplayer ท้ายสุดก็เลยได้เกมนี้ออกมา ผมเล่นเกมนี้ไป สิบแปด ชั่วโมงครับ คือมารู้ตัวว่าเล่นไปนานขนาดนี้ตอนเช็ค footage นี่แหละ ว่าโห กูอัดมาเยอะขนาดนี้เลย ตอนแรกคิดว่าน่าจะประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับนี่ยังไม่นับ part ที่ไม่ได้อัดด้วยนะ เพราะหลังๆมาคือไม่ไหวละ ขอประหยัดพื้นที่ฮาร์ดดิสก์บ้าง เกม progression ก็ไปไม่ถึงไหนครับ ท้ายสุดก็ประกาศในเพจเลยว่ากูเลิก เพราะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย แต่ว่าท้ายสุดพอเช้าวันใหม่แล้วก็กลับไปเล่นอีก <laughs> เอาละครับ ผมเวิร์นเวิร์ประมาณนี้ มาว่ากันถึงรายละเอียดต่างๆของเกมนี้กันครับ เกี่ยวกับประเด็นเนื้อเรื่อง Elden Ring NightReign จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคหลัก บทบรรยายทำให้เราสรุปได้ว่าหลังจากสิ้นสุดสงคราม The Shattering ปลายทางของศึกนี้คือการล่มสลายของดินแดนมัชชิมา และที่ถูกบดขยี้ไปพร้อมกันก็คือออเดอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัญญัติทอง Golden Order หรือว่าลัทธิฝักใฝ่ใดๆในเกมก็คือถูกทำลายไปหมด เมื่อไร้การควบคุมดินแดนมัชชิมาก็เลยเกิดสถานะสุญญากาศไร้สิ่งชี้นำเปิดโอกาสให้ภัยคุกคามใหม่ลุกลามเข้ามา นั่นก็คือพลังความชั่วร้ายแห่งรัตติกาลภายใต้การนำของคณะ Night Lord Night Lord ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ แต่มันมาพร้อมกับเจตจำนงที่ต้องการทำลายดินแดนมัชชิมาให้สิ้นซากด้วย และสิ่งที่จะทำลายดินแดนที่หลงเหลืออยู่น้อยนิดนี้ก็คือฝนแห่งรัตติกาลที่กัดกร่อนแผ่นดิน นำเสนอในรูปแบบของวงแหวนที่ตีกรอบแผนที่ให้เล็กลงเรื่อยๆครับ ตามแบบฉบับของเกมแนว Battle Royale นั่นเอง ทีนี้เมื่อมีตัวร้ายที่จ้องจะทำลาย มันก็จะต้องมีฝ่ายปกป้องดินแดนนะครับ เหล่า Nightfarer นักล่ารัตติกาลจากทั่วสารทิศถูกดึงเข้ามาโดยการเลือกของเจ้านายไร้ลักษณ์ Formless Master Nightfarer ต่างชาติพันธุ์ต่างยุคสมัยนะครับ หรือแม้แต่เหตุผลของการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกัน พวกเขาถูกเลือกโดย Formless Master ให้มายังโต๊ะกลมเพื่อเข้าสู่การต่อสู้กับรัตติกาลโดยไม่มีที่สิ้นสุด ปลายทางก็คือการยับยั้งดินแดนมัชชิมาที่เหลืออยู่ไม่ให้ถูกทำลายด้วยฝีมือของ Night Lord Nightfarer จะมีด้วยกัน แปด คนนะครับ หก คนเล่นได้เลย ส่วนอีก สอง คนจะต้องทำตามเงื่อนไขในการปลดล็อก สรุปแบบสั้นๆ เกี่ยวกับวิธีปลดล็อกก็คือให้คุณผู้ชมซื้อ key item จาก เอ็น พี ซี ในโต๊ะกลมครับ ตัวละครท่านหญิงจะปลดล็อกให้เลย ส่วนผู้ล้างแค้นเราจะต้องเอาชนะเธอให้ได้ก่อน Nightfarer จะถูกตีความให้เป็น Condemned หรือว่าคนบาปที่ต้องการชำระบาปด้วยการเอาชนะ Night Lord นั่นเท่ากับว่าเกมนี้เราจะไม่ใช่ผู้มัวหมองแล้วนะ แต่ว่าเป็นคนบาปหนาแทน ก็เอาตามที่พี่สบายใจจะเรียกผมเลยแล้วกันครับ เกี่ยวกับระบบการเล่นก็จะมาในรูปแบบ Open World Action Roguelite ในความหมายสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมแนว Roguelite ก็คือ มันจะเป็นเกมที่ผู้เล่นจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งที่เล่นครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้นด้วยเลเวลและ Equipment เราจะต้องเริ่มใหม่หมด นอกจากนั้นเกมจะมีระบบสุ่มเพื่อสร้างความไม่เหมือนกันในการเล่นแต่ละรอบ การสุ่มก็จะมีรายการต่างๆที่ระบบเตรียมเอาไว้แล้ว เช่นบอสจะเจอไม่เหมือนกัน ไอเทมที่ได้ สถานการณ์สุ่มต่างๆ ความสนุกของ roguelite ก็เลยเป็นประสบการณ์ของการเล่นในแต่ละรอบที่แทบจะไม่ซ้ำกันเลย และท้ายสุดก็คือความท้าทายครับ ยิ่งเล่นไปไกลเกมก็จะใส่อุปสรรคเข้ามาให้ยากขึ้น ตามความเก่งของตัวละครของเรา โดยอาจจะส่งมาในรูปแบบของเงื่อนไขที่ยากขึ้นนะครับ หรือว่าบอสที่เก่งขึ้นไปตามลำดับ เกมเมอร์ที่หลงใหล roguelite ก็เพราะความชื่นชอบใน สาม องค์ประกอบนี้ ทีนี้ตัดสลับมาที่ Elden Ring NightReign ก็จะนำเสนอโครงสร้างของแผนที่ที่เป็น Open World ซึ่งจะต่างจากเกม roguelite ทั่วไป ที่จะแบ่งเป็นฉากๆไว้ก่อนหน้า เช่นเกมอย่าง Hades Returnal หรือว่า God of War Valhalla ก็จะมีการแบ่งเป็นด่านแบบสุ่มเอาไว้แล้ว บริบทของความเป็น Open World ก็เลยเป็นโจทย์ที่ท้าทายทั้งคนสร้างและก็คนเล่นนะครับว่าจะทำยังไงให้เกมสนุก แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ roguelite เอาไว้ให้ได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเกมจะต้องเอาระบบของเกมแนว Battle Royale เข้ามา จุดเด่นของ Battle Royale ที่ต่างจาก Multiplayer ทั่วไปก็คือการตีวงและการวิ่งฟาร์มของจากในฉาก ที่จะต้องนับหนึ่งใหม่เหมือนกับ roguelite ครับ เกมทั้งสองประเภทจะมีจุดที่เหมือนกันและสามารถเอามา collab กันได้ วงที่ตีวงแคบเข้ามาเรื่อยๆจะเสมือนบีบผู้เล่นให้เข้าไปยังจุดสุดท้ายของการเล่นรอบนั้น ถ้าไม่ไปตัวละครของเราก็จะตายแล้วก็ถูกทำ damage จากวงแล้วก็แพ้ไปในที่สุด แต่ว่าจะไม่ใช่กับระบบของ Nightreign เพราะเราจะถูกส่งมาเกิดใหม่ในวงอยู่ดี นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าเกมไปแล้ววิ่งหลงทางกับเพื่อน ช่วงท้ายเกมเราก็จะถูกดันเข้าไปในวงอยู่ดีครับ แต่คุณภาพชีวิตก็จะลำบากเพราะทุกครั้งที่ตายเลเวลเราจะลดลง และถ้าไม่ฟาร์มไปเลยเราก็จะต้องสู้กับบอสรอบนั้นด้วยเลเวลหนึ่งซึ่งโอกาสชนะน้อยมากๆ ในความคิดเห็นของผมช่วงที่เล่นแรกๆผมไม่ชอบระบบตีวงเลยครับ เพราะมันมีบ่อยมากที่เรากำลังสู้กับ mini boss ระหว่างทางแล้ววงมันแคบเข้ามา มันทำให้เราต้องทิ้งบอสตัวนั้นแล้วก็วิ่งเข้าวง เสมือนเราเสียเวลาไปฟรีๆ โดยที่ไม่ได้อะไรเลย และอาจจะเสียแต้ม อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดถ้าเกิดเราตายขึ้นมาครับ มันก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่าทำไมเกมไม่ใช้ระบบจับเวลา คือไม่ต้องตีวงแต่ว่าให้เวลา ยี่สิบ นาทีหรือว่า สามสิบ นาทีก็ว่ากันไป แล้วพอเวลาหมดก็ค่อยพาเรา warp ไปในโซนสุดท้าย แต่ยังไงก็ตามพอมานั่งคิดดูผมเดาว่าทีมงาน From Software อาจจะไม่อยากให้เกมของเขาเหมือนกับ Monster Hunter ก็ได้ครับ เพราะว่า Mon Hun ใช้ระบบจับเวลา หรือถ้าไม่ใช่เหตุผลนี้ การตีวงมันก็เป็น mechanic ที่บีบคั้นผู้เล่นได้มากกว่า ต้องเล่นกันเป็นทีมมากกว่า และที่สำคัญก็คือต้องรู้ว่าจะไปไหนก่อนหลัง เอาเลยครับ ผมย้อนกลับมาที่กติกาของการเล่นในแต่ละเกมให้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นตามนี้ครับ เริ่มเกมมาผู้เล่นจะได้เลือกนะครับว่าอยากเล่นตัวละครไหน ซึ่งเราสามารถเลือกซ้ำกันได้ด้วยนะ แน่นอนว่าเกมจะรองรับการเล่นแบบโซโล่ด้วย แต่ถ้าอ้างอิงจากสภาพเกมในปัจจุบันที่ยังไม่มีอัปเดต ผมมองว่าอย่าเล่นเลยครับ เพราะมันยากเกินเลเวลมนุษย์ปกติ ถ้าคุณผู้ชมมี skill การเล่นเกมอยู่ในระดับคนธรรมดา กินมาม่าต้มยำใส่หมูสับใส่ไข่ ผมว่าเล่นแบบ สาม คนจับคู่แบบ matchmaking ไปเลยครับ คุณภาพชีวิตจะดีกว่ามาก ทีนี้ในกรณีที่เล่นคนเดียวผมคิดว่าเข้าไปเล่นได้อยู่นะ แต่ให้เล่นในเชิงเรียนรู้แผนที่ ลองสู้จริงกับศัตรู เรียนรู้ระบบต่างๆที่เราจะเจอในนั้นนะครับ จำพวกวิธีการอัปเกรดอาวุธ แร่อัปเกรดเอาจากที่ไหน มี mini boss อยู่ตรงไหนบ้าง จุดสำหรับ gliding จุดกระโดด วิธีเปิดคุกจองจำสำหรับปล่อย mini boss คือพอไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็จะได้เข้าใจโครงสร้างของด่าน ทีนี้พอเราเข้าเกมผู้เล่นก็จะตกลงไปในแผนที่ โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณขอบๆ จากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าไปตี monster สะสมค่าประสบการณ์ หาอาวุธใหม่ ฟาร์มทรัพยากร สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการพัฒนาตัวละครครับ ซึ่งจะประกอบด้วยการอัพเลเวล ผู้เล่นจะอัพเลเวลได้ที่พรหรือว่าก็คือจุด checkpoint แบบนี้ เลเวลที่เพิ่มขึ้นระบบจะทำการอัพค่า status ให้เอง นอกจากนั้นการกลับไปที่พรจะเป็นการ reset ความผิดปกติทั้งหมดของเราด้วย เช่นเลือดจะกลับมาเต็มอีกครั้ง potion เต็ม เกจปางตาย reset ใหม่ เกี่ยวกับการตายในเกม พอ เอช พี หมดหลอดเราจะไม่ตายทันทีนะครับ แต่ว่าจะมีเกจปางตายขึ้นมา แบ่งเป็น สาม ช่องขึ้นกับจำนวนครั้งที่ตายติดต่อกัน วิธีชุบก็คือให้เพื่อนโจมตีใส่เราครับ เกจอันนี้ก็จะลดลงแล้วก็เราก็จะฟื้นกลับมา นั่นเท่ากับว่าถ้าเกจปางตายเต็มสามช่อง การชุบเพื่อนก็จะใช้เวลาโจมตีนานขึ้น แต่ถ้าเพื่อนชุบไม่ทันเราก็จะไปเกิดใหม่ ยกเว้นช่วงสู้บอสตัวสุดท้ายประจำวัน อันนั้นเราจะเกิดใหม่ไม่ได้นะครับ จะต้องรอเพื่อนมาชุบเท่านั้น การประคับประคองไม่ให้ตัวเองตายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการชนะเกมนี้มากๆ ทีนี้นอกจากการพัฒนาตัวละครด้วยเลเวล Equipment ก็สำคัญมากไม่แพ้กัน เพราะมันอาจจะมีผลต่อคุณภาพชีวิตและแนวทางในการเล่นรอบนั้นได้เลย ผมยกตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งผมเล่นนักเวทแต่ว่าได้ดาบที่มี skill ดูดเลือด ช่วงที่ฟาร์มผมก็เปลี่ยนมาใช้ดาบเดินฟันเลยครับ เพราะต่อให้โดนทำ damage ถ้าเราโจมตีโดนเลือดก็จะเพิ่มอยู่ดี จากที่ตั้งใจว่าจะเล่น support ผมก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นนักเวทสายแทงแทน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ การสำรวจหาหีบสมบัติและการเอาชนะบอสระหว่างทางก็มีความสำคัญมากๆครับ เพราะถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้ไอเทมเจ๋งๆมาใช้ เผลอๆอาจจะได้ใช้ยาวๆไปจนถึงตอนสู้ Night Lord ได้เลย ทีนี้เมื่อเวลาดำเนินไป วงก็จะเริ่มแคบลง โดยจะแบ่งออกเป็นสาม phase phase สามจะเป็นวงเล็กที่สุดที่เราจะต้องสู้กับบอสประจำวันครับ ในหนึ่งเกมจะแบ่งออกเป็นสามวัน สองวันแรกจะใช้การตีวง ซึ่งก็จะไปจบที่การสู้บอสประจำวัน เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราตายในวงสุดท้ายพร้อมกันสามคน เกมก็จะจบทันที แต่ถ้ารอดและเอาชนะบอสประจำวันไปได้ เราก็จะข้ามไปสู่วันถัดไป สรุปตรงนี้อีกทีก็คือผู้เล่นตายระหว่างวันได้เรื่อยๆนะครับ จะเสียแค่ค่าประสบการณ์ที่จะ drop ตรงจุดที่เราตาย ซึ่งเราสามารถวิ่งไปเก็บกลับมาได้นะครับ หรือถ้ามันไม่ drop มันจะเสมือนถูกแย่งไปโดย monster ที่สังหารเรา ผู้เล่นสามารถกลับไปเอาชนะศัตรูตัวนั้นเพื่อแย่งแต้มค่าประสบการณ์กลับมา ยกเว้นว่าเราตายซ้ำสองเรายังเก็บไม่ได้ ค่าประสบการณ์ที่ฟาร์มมาก็จะหายไป ทีนี้เมื่อเข้าสู่วันต่อไปนะครับ เราก็จะอยู่ในแผนที่เดิมนั่นแหละ แต่ผู้เล่นสามารถสำรวจในจุดที่ยังไม่ได้ไปได้ จุดที่แนะนำให้ไปก็คือตำแหน่งเก็บ potion ที่ยังเก็บไม่ครบ เพื่อให้เราเติมเลือดได้ในจำนวนครั้งที่มากขึ้น นอกจากนั้นในวันที่สองจะมีบอสระดับที่ยากขึ้นปรากฏตัวด้วย เกี่ยวกับบอสนะครับ บอสที่เราเอาชนะได้ทุกตัวจะมีรางวัลที่มาในลักษณะของตัวเลือก อาจจะเป็นอาวุธใหม่ rune ค่าประสบการณ์สำหรับ up level หรือ passive skill ที่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นบอสจากประสบการณ์ของผมบางตัวสู้คนเดียวพอไหวครับ แต่หลายๆตัวที่เจอมาผมแนะนำให้ไปกันทั้งทีมจะง่ายกว่าและก็ไวกว่ามาก จากนั้นเมื่อเข้าสู่วันสุดท้าย เกมจะพาเราเข้าสู่พื้นที่เตรียมตัวก่อนเผชิญหน้ากับ Night Lord ตรงนี้ก็จะมีจุด up level พ่อค้าขายไอเทมแล้วก็แท่นตีดาบเพื่ออัปเกรดอาวุธ เมื่อพร้อมเราก็เข้าไปสู้กับ Night Lord ซึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะแพ้หรือว่าชนะ หรือจะไปถึงวันที่สามหรือไม่นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลกลับมาเสมอ โดยเกมจะเรียกไอเทมเหล่านี้ว่าสมบัติตกทอด สมบัติตกทอดนะตอนนี้จะเป็น permanent item แบบเดียวที่ใช้ยกระดับตัวละครของเราแบบถาวรได้ ผู้เล่นสามารถติดตั้งสมบัติตกทอดที่ได้มาให้กับตัวละครที่เราเล่นนะครับ ซึ่งสมบัติแต่ละชิ้นก็จะมีระดับความหายาก มีสี แล้วก็คุณสมบัติที่มอบให้กับตัวละครไม่เหมือนกัน ผู้เล่นสามารถปลดล็อกช่องสำหรับติดตั้งแบบอื่นๆได้เมื่อเอาชนะ Night Lord ซึ่งตอนนี้ผมยังติดได้แค่สามอันนะ เดาว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆอาจจะติดได้เยอะขึ้นก็ได้ครับ นอกจากนั้นคุณสมบัติพิเศษบางอันก็จะมีความจำเพาะต่อตัวละครบางคนด้วย เช่นสกิลที่ทำให้ศาสตร์ของผู้ล้างแค้นช่วยฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนในทีมเมื่อโจมตีโดยแลกกับ เอช พี ของตัวเอง ความสำคัญของสมบัติตกทอดก็คือมันเป็นสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวละครที่เราเล่น เพราะตัวละครแต่ละคนก็จะมี ability เฉพาะตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาให้กับเกมภาคนี้ ผมยกตัวอย่างเพชฌฆาตที่ออกแบบมาให้มีทักษะในการ parry ได้ง่าย ถ้าคุณผู้ชมมีสมบัติตกทอดที่มีสกิลเกี่ยวกับ parry ก็จะทำให้การใช้ตัวละครนี้ทรงอานุภาพมากขึ้น เช่นสกิล parry สำเร็จแล้วจะเติมเลือดให้เรา หรือว่าสมบัติตกทอดที่จะช่วยเพิ่มอัตราการสะสมเกจการใช้ศาสตร์ที่เป็นท่าไม้ตาย ยกตัวอย่างเพชฌฆาตเหมือนเดิมนะครับ ศาสตร์ท่าไม้ตายของเขาก็คือการแปลงร่างเป็นอสูรขนาดใหญ่ ข้อดีของสกิลนี้ก็คือเลือดเราจะกลับมาเต็มอีกรอบ แล้วก็จะทำให้เราโจมตีชุบเพื่อนได้ไวกว่าปกติด้วย สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือสมบัติตกทอดจะมีผลต่อวิธีเล่นของเราเสมอ นั่นทำให้ผู้เล่นจะต้องทำความเข้าใจไอเทมชนิดนี้ ไม่ต่างจากอาวุธที่เราได้ในฉากเลยครับ คืออาวุธบางอัน damage อาจจะไม่แรง แต่ว่ามี passive skill ดีๆแถมมาให้ ซึ่งเราก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน เล่ามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเกมนี้ยิ่งเล่นเยอะ คุณผู้ชมก็จะมีโอกาสได้สมบัติตกทอดเยอะ ถ้าได้สมบัติตกทอดที่มี combination ที่เสริมกัน การเล่นรอบถัดไปก็จะง่ายขึ้นไปได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สรุปอีกครั้งเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครก็คือ สมบัติตกทอดเป็นไอเทมประเภทเดียวที่สามารถเก็บไว้ใช้ต่อได้ยาวๆ แต่ที่เหลือนอกจากนั้นในตอนที่เราเข้าเกมไปแล้วไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน มีอาวุธเทพๆกี่ชิ้น คือมันจะหายไปหมดเมื่อจบเกม Detail เกี่ยวกับการเล่นยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เช่นการตัดระบบ fall damage ออกไป ทำให้เรากระโดดลงจากที่สูงได้โดยไม่ต้องกลัวเจ็บ มีระบบการปีนป่ายที่ทำให้เราขึ้นหน้าผาได้ง่ายขึ้น แต่ข้อสังเกตก็คือจุดที่ขึ้นได้จะต้องมีสเต็ปที่ให้เราสามารถหยุดพัก ถ้าเป็นหน้าผาเรียบๆสูงๆจะปีนไม่ได้ ต้องอาศัยการวิ่งอ้อมหรือว่าใช้จุดกระโดดสูงแทน ประเด็นเกี่ยวกับการปีนขึ้นที่สูงก็ทำให้เราหัวร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อมีวงตีโอบใกล้เข้ามา สกิลเฉพาะตัวของตัวละครแต่ละคนก็สามารถอ่านทำความเข้าใจได้ก่อนเริ่มบุกโจมตีครับ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับฝึกให้ผู้เล่นได้ซ้อม ได้สร้างความคุ้นเคยสำหรับการควบคุมด้วย เกี่ยวกับความยากของ Night Lord เอาจริงๆผมมองว่ามันเป็นบอสที่ผู้เล่นสามารถเรียนรู้สเต็ปในการต่อสู้ได้นะ แต่ด้วยโครงสร้างของเกมที่เป็น roguelite มันจึงทำให้โอกาสในการสู้และตายซ้ำๆไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเหมือนกับเกมอื่นๆที่ผ่านมา เราจะต้องกลับไปวนใหม่ตั้งแต่วันแรกและประคองชีวิตให้มาถึงวันที่สามเพื่อฝึกสู้กับบอส Night Lord ตัวนั้นเป็นรอบที่สองครับ เกมนี้ก็เลยค่อนข้างท้าทายกว่าเกมอื่นๆที่ผ่านมาของ From Software ในด้านของประเด็นเนื้อเรื่องที่จะเล่าเพิ่มเติมก็จะอาศัยการเล่าผ่านบันทึกของตัวละคร ที่เราจะเจอเบาะแสของพวกเขาระหว่างเล่น บอกตามตรงก็คือตอนที่ผมเล่นผมก็ไม่รู้ว่าได้ไอเทมพวกนี้ตอนไหนนะ มารู้อีกทีก็คือเรามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครเหล่านั้นไปแล้ว จากการเข้าไปดูรายละเอียดที่อยู่ภายในโต๊ะกลมครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour สองจุดศูนย์ หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้ Code The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว โดยสรุปแล้ว Elden Ring NightReign สำหรับผมก็มองว่านี่เป็นเกมแอคชั่น roguelite ที่อาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับวงการเกมนะครับ แต่มันคือการเอาองค์ประกอบของ Battle Royale มาผสมผสาน ให้เกมมีความบีบคั้นผู้เล่นมากยิ่งขึ้น ท้าทายมากขึ้น เพื่อรองรับการเล่นแบบทีม สาม คน แผนที่จะมีความคล้ายเดิมในการเล่นแต่ละรอบนะครับ ยิ่งถ้าคุณผู้ชมติดบอสตัวแรกเล่นซ้ำไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มจำเส้นทางได้ บอสประจำวันมีสลับกันบ้างครับ แต่เราก็จะตายจนจำได้เองว่ามีใครที่จะโผล่มาบ้างกลไกของด่านที่เปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เช่นการเพิ่มพื้นที่ลาวาเข้ามา และการสุ่มให้บอสบางตัวเข้ามาจู่โจมเราในจังหวะที่ไม่ทันตั้งตัว บอสประจำวันและบอสระหว่างทางถูกออกแบบมาให้สู้ สาม คน เนื่องจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบอสที่โผล่มา ถ้าไม่มีลูกสมุนติดสอยให้ตามมาด้วยก็จะมีบอสอีกอย่างน้อยหนึ่งตัวที่พ่วงมาเสมอ ส่วน Night Lord ก็ยากสมกับเป็นบอสใหญ่ของเกมครับ ทีนี้สำหรับผมแล้วถ้าให้สรุปสั้นๆ เกมนี้คือคำสาปครับ คำสาปที่ทำให้เราอ่อนล้าและยอมแพ้ตอนเล่นแพ้ช่วงตีสอง แต่พอตื่นมาอีกวันเราจะกลับไปเปิดมันเล่นอีกรอบ เพราะลืมความเจ็บปวดของเมื่อวานไปแล้ว ฉะนั้นใครอยากวนลูปก็เรียนเชิญนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ